คะ
ใช่ไหม
หล่อไหม สวยไหม จึ้งไหม เออนี่
วันนี้วันนี้พวกผมมาเป็นเด็กป .สี่ ครับ
เออ
บิงกี้บิงกี้กับเต้าหู้น่ารักไหมครับ
น่ารักไหมครับหมามี หมามีหมามี
คือตอนแรกเห็นชุดมาผมก็โอ้เรา เป็น นักเรียนป .สี่ กับพี่ๆป
เออ
.หก ทั้งหลาย ไม่ยอมเหรอ อาไม่ให้เป็นพี่ป .หก เป็นแฟนจ๋าก็ได้
ได้ไหมนะ
ไม่ได้จ้ะไม่ได้จ้ะ
อ่า ไม่ได้ไม่ได้ เอางี้เอางี้เอางี้แฟนคลับแฟนคลับรักน้องป สี่ไหมคะ อ้าว สรุปคนรักไหมต้องถามเองดีดีถามเองดีกว่า
รักไหมครับ รักน้องปอสี่ไหมครับหมามี โดนส้นเลยดิ
แฟนคลับบิลลี่เบฟเนี่ยเขาไม่เคยหมดแรงเลยนะคะ
โอ้โห
ใช่คือแบบ
คือวันนี้พวก
ไม่เคยหมดไม่เคยหมดเสียง
พวกเราวิ่งกันมาสองงานเลยครับนี่พี่ๆทุกคนเข้ามาจากเดอะมอลล์งามวง
ใช่ใช่
อ่าก็คือก็คือตามกันมาก็ยังแบบมีแรงอยู่
วานนะครับเนี่ย ใช่ เก่งมากๆคือผมบอกบนเวทีแล้วหลังจากเสร็จงานนั้นสาม สอง หนึ่งวิ่งทุกคนวิ่งพร้อมกันเลย
เป็นทีมทำงานเป็นทีม
รวม พวกผมก็วิ่งด้วย
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหมคะแฟนคลับ ไม่เหนื่อยเนาะเออพี่บิลลี่พี่เบฟล่ะคะเหนื่อยไหมคะโหแต่กำลังใจเยอะขนาดนี้
โอ้กำลังใจเยอะขนาดนี้ใจฟูเลยครับไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อย จริง คือ
เออ
เพลงวันนี้พวกเราก็เลยเลือกตอบแทนทุกคนเลยเพราะว่าพวกเราก็ไม่ได้เจอทุกคนมาสักพักหนึ่งแล้วก็มานานๆเจอกันทีก็จัดสักหน่อย
เออ
เห็นบอกอยากเห็นแฟนมันท้อกับเพลงนั่นไง อ่า แล้ว standing เราก็ไม่ได้เต้นมาสักพักแล้วนะอ่าใช่ครับ
ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหม ถูกใจเนาะอันนี้คือแบบว่าพี่ๆทั้งสองคนคือทุ่มมากเลยนะ เต็มที่มากๆเลย อยากจะเห็นแบบข้างเวทีมากทุกคนแบบตั้งใจทำโชว์มากๆอะไรอย่างงี้นะคะ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมคะวันนี้
วันนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะครับตามกันมาตั้งแต่เช้า แล้วก็มาจนถึงงานนี้อีกและเดี๋ยวเราวนๆกันต่อเหรอสู้ปะ นี่แหละเดือนหนึ่งกว่าเราจะได้เจอกันละ
เออ
เออก็อยู่ด้วยกันนานๆไปเลย
อยู่ด้วยกันนานๆนะ
เออ
โอ้
เอาละครับ
ฮะ ยี่สิบห้าวันไม่ได้เจอกัน
เขานับเขานับด้วยเขานับด้วย
เหมือนไม่ได้เจอกันสิบปี เลยอ่ะ
เออแสดงว่าคิดถึงแฟนๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่เลย
คิดถึงสิ คิดถึงสิ
ไปทะเลก็คิดถึงแล้ว
คงไม่ได้คิดถึงเราหรอกเนาะ ใช่ไหม
คุณนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับวันนี้เราอยู่กันตั้งแต่เช้าเนาะทุกคนไปรอกันที่เดอะมอลล์งามวงวานเนาะรวมถึงฝนก็ตกเลยนะแบบรีบมากันเห็นส่องในแฮชแท็กก็เป็นห่วงกลัวจะเป็นอะไรกันแต่ทุกคนก็มากันถึงปลอดภัยแล้วก็มาร่วมสนุกกันวันนี้ เอาจริงอยากโชว์อีกนะแต่ว่าถามสังขารตัวเองอยู่
เอาจริงป่ะเขาพูดไปเรื่อย
อืม
ให้เต้นอีกสิบเพลงเขาก็เต้นไหวเมื่อกี้เขาบอกว่าวันนี้ไม่ค่อยตื่นเลยโอ้โห โอ้โหไม่ตื่นเลย
ตื่นเลย
โคตรดีดอะ
จับมือเบลอยู่ข้างข้างเวทีแบบโอ๊ยไม่ไหวไม่ไหว
เราแบบเฉลยหมดเลยอ่ะ
อะ ไร
เราแบบเฉลย secret หมดเลยอ่ะ
จับมงจับมืออะไรไม่เคย
เออ จบละ
โอ้มันต้องให้กำลังใจกันอยู่แล้วอยู่ คือ จับไม่ได้เลย งั้นจับมือผมแทนไป คุณกำลังหนีแบบใดเนี่ย
อ้าว
ฮะ
อ่านะคะแล้วก็พูดถึงผลงานช่วงนี้ดีกว่าค่ะช่วงนี้มีผลงานอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างไหมคะหรือว่ามีอะไรแบบเดี๋ยวรอแฟนๆ
ครับผม ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ครับกับแฟนมีตแรกของพวกเราสองคนนะครับกับ Billy Babe แฟนคอม อะไรนะพูดว่าอะไรนะ กดบัตรวันไหนก็เดี๋ยวก็ต้องรอติดตาม อยากกดใจจะขาดแล้วสิ
ส่งไปให้ถึง
รอรอติดตามได้กดแน่นอนบอกเลยเออ
งานครั้งนี้เราจะไม่เหมือนกันทุกครั้งเพราะว่าเราโชว์ performance มาตลอดเนาะครั้งนี้แฟนชื่อว่า
ครับผม
fan comedy นะครับจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราจะเล่นแบบ
วันนี้
musical เป็นละครเวที
ถูก
run ยาวเลยไม่มีหยุดพัก
ถูก
พวกเราตื่นเต้นพวกเราไปเวิร์กช็อปกันมาไม่กี่ครั้งเนาะกับเวรู้สึกแบบโอ้ยเป็นสิ่งที่พวกเราอยากทำให้พี่ๆแฟนคลับได้ดูมากๆกดบัตรให้ได้นะแล้วก็มาดูกัน
ใช่ใช่ เซอร์ไพรส์นี่หลายอย่างมากเลยนะบอกเลย
ใช่ใช่
ประกาศก่อนวันไหน
เดี๋ยวได้กดแน่นอน
อ่า
ครับผมก็ยี่สิบสี่สิงหาคมนี้นะครับ
อ่าแล้วก็เมื่อกี้พี่กุ้งกระซิบมาวันที่
ว่า
สิบเอ็ด เดือนหน้า
อะไรนะ สิบเอ็ด
อันนี้บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อนเลย ก็คือไปไหมไปไหมพี่ก๊อฟถามว่าไปไหม
ไปเปล่า
นะ ที่ไหน
ไปอ่าจำนะคะ ตอนนี้ remember ก่อนนะคะว่าใครจะไปบ้างนะคะ
ที่ไหน
สิบเอ็ดเดือนหน้า
สิบเอ็ดเดือนหน้าสิบเอ็ดสิงหานี่ใช่ไหม
อ่าสิบเอ็ดใช่สิงหาค่ะสิงหาสิบเอ็ดสิงหา
ใช่ เจอกันอีกครับกับอีเวนต์
อ่าเป็นการ warm up แล้วกันเนาะก่อนที่เราจะไปเจอแบบว่าวันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมคะ ก็เป็นการ warm up มาเจอกับพี่บิลลี่พี่เบฟกันก่อนในเดือนหน้า
ใช่
แล้วก็ฝาก มูมูกับเต้าหู้ด้วยนะครับ อีเวนต์ต่อไปสนุกมากแน่ๆสนุกแบบว่าเหมือนเรา
สรุปเป็นแฟนกันไหม
ฮะ เขาก็ไปเดทกันอยู่แล้ว แต่เป็นที่ไหนต้องไปรอติดตามนะครับผม
โอ้ยเขารู้แล้ว
อ่าอ่า
spoil spoil แล้ว
วันนั้นน่าแต่งวันนี้แต่งตัวเอาใจหมาหมีแล้ววันนั้นแต่งตัวเอาใจใครนะ
ตอบ
วันนั้นแต่งตัวเอาใจ ผู้ผู้ผู้ ผู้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 
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ข้างล่างทำอย่างนี้จ้ะ
แต่งตัวเอาใจแฟน
เออ โอเคแล้วนะ
พอพอพอไม่ถามแล้วไม่ถามแล้วไม่ถามแล้ว
ชงเอง
ไม่ถามแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่านะคะ ก็ติดตามผลงานต่างๆของพี่ๆแน่แน่แน่ทำไมแน่ใจว่าทุกคนติดตามกันอยู่แล้วแหละเนาะอ่า อ่าก็จะกรี๊ดกรี๊ดค่ะ
คืออะไรมันไม่ไหว มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม อ่ะอัดอั้นทางไหนปล่อยมาให้หมดเลย อ๋อ คือที่ยืนถ่ายเมื่อกี้นี้อย่างนี้คือไม่ใช่อะไร
คือมันอยากมันอยากกรี๊ดมากแต่มันออกมาไม่ได้
อยากกรี๊ด อ๋อโอเค
มันไม่มีช่องว่างเราให้ช่องว่างเลย
โอเคโอเค
อ่า แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆมีรวมพลกันด้วยนะคะ ที่ข้างหน้าเวที
ครับ
ซึ่งทุกคนจะไปไหนกันก่อนไหมนะหรือว่าไม่ไป
ไม่ไป
แวะไปซื้อขนมข้างล่างมากินได้หรือซื้อขนมให้พี่ๆก็ได้นะ
ไม่
จริง
อิ่มแล้ว
ๆ จะอยู่ตรงนี้
ใช
ปักหลักอ่ยู่ตรงนี้เลย
ใช่
ครบไหมทุกคนในนี้ มีใครหนีกลับก่อนหรือเปล่า
ครบ
อ่า อันนี้เขาจะ remember แล้วนะคะ เขาจำแล้วนะคะ อ่า นะคะ มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆทิ้งท้ายไหมคะ ก่อนที่จะไปพักกันสักนิดนึง
ครับผมก็อยากขอบคุณดองกี้ป๊อปวันนี้นะครับผมจัดงานให้ สนุกสนานมอบความสุขให้กับพี่ๆแฟนคลับทุกคนในทุกๆเดือนเลยนะต้องขอบคุณขอบคุณให้ตบมือให้ ไอ ดี เอฟ หน่อยได้ไหมครับ จัดงานนี้ ดีๆแบบนี้ให้เรามาเจอให้ศิลปินมาเจอแฟนคลับได้มาร่วมสนุกแบบนี้ในทุกๆเดือน สุดยอดมากๆเลยนะครับ ก็ฝาก Donkey Pop แล้วก็ฝากงานอีกหน้าๆของ ไอ ดี เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับผม
ครับ
อ่านะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวให้พี่ๆไปพักกันก่อนดีกว่าเนาะก่อนที่จะมาลงพลกับแฟนคลับนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่บิลลี่พี่เบย์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันนะ
อ่านะคะก็อย่างที่พี่บิลลี่ได้บอกไปนะคะว่าสามารถติดตาม ไอ ดี เอส Entertainment ได้